งานนี้จัดการให้สิ้น กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ยิงคอแปดสิบเอ็ด มม ตกฐานทหารพม่าอย่างต่อเนื่อง พร้อมจับหน่วยสอดแนมได้หนึ่งราย โดยเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม นายสิทธิชัย จินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและประธาน ศูนย์สั่งการชายแดน ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์การสู้รบที่ฐานด๊ากวิน ตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่ง ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนว่า เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาที ทหารพม่า พันครสามสี่ศูนย์ ฐานด๊ากวิน ได้ยิง คอแปดสิบเอ็ด มม จำนวน หก นัด ใส่เป้าหมายด้านทิศตะวันตกของฐาน ระยะประมาณ สอง กิโลเมตร ต่อมาเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาที ทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ได้ยิงคอ หกสิบ มม จำนวนหนึ่งนัด ตกบริเวณกลางฐานด๊ากวินของทหารพม่า ไม่ทราบผลสูญเสียต่อมา เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา ได้ยินเสียงปืนเล็กยาวจำนวน สิบสาม นัด บนฐานด๊ากวิน จากนั้นเวลาเที่ยงคืน สี่สิบสาม นาที ทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ได้ยิงคอ หกสิบ มม จำนวนหนึ่งนัด ตกบริเวณใกล้ฐานด๊ากวิน ไม่ทราบผลการสูญเสียของทั้งสองฝ่าย ทางด้านกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ได้เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู สามารถจับกุมทหารของกองกำลังป้องกันชายแดนของพม่า Border Guard Force หรือ บี จี เอฟ ได้จำนวนหนึ่งคน โดยทั้งหมดได้ลอบเข้ามาสังเกตการณ์ฐานที่มั่นของทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู บริเวณพื้นที่ระหว่างอำเภอกามามอง จังหวัดผาปูน รัฐกะเหรี่ยงจำนวนสามนาย ถูกจับหนึ่งนาย และหลบหนีไปได้สองนาย ในส่วนของราษฎรชาวเมียนมาในรัฐกะเหรี่ยง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเป็นต้นมา มีราษฎรชาวเมียนมาเดินทางข้ามมายังประเทศไทย ในพื้นที่อำเภอสบเมย และอำเภอแม่สะเรียง อย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันมีราษฎรชาวเมียนมาที่เดินทางข้ามมายังประเทศไทย จากเหตุความไม่สงบในเมียนมา พักในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว สี่ แห่ง รวมทั้งสิ้น สองพันสามร้อยสิบแปด คนดังนี้ พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว บริเวณห้วยอีนวล ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จำนวน สามร้อยยี่สิบ คน พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว บริเวณห้วยโกเฮ ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จำนวน เจ็ดร้อยสามสิบสอง คน พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวบริเวณห้วยอุมปะ ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน และพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว บริเวณห้วยออเลาะ ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน กรณีราษฎรไทยได้รับผลกระทบจากการสู้รบในประเทศเมียนมาในสองพื้นที่ รวมทั้งสิ้น สามสิบ คนได้จัดให้อยู่ในพื้นที่รวบรวมพลเรือนขั้นต้น ดังนี้ โรงเรียนบ้านห้วยกองกาด ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปัจจุบันสถานการณ์บริเวณบ้านแม่สามแลบมีแนวโน้มดีขึ้น ทำให้ราษฎรที่อพยพมานั้น ได้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา ทั้งหมดแล้ว สำหรับที่บ้านท่าตาฝั่ง ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง ปัจจุบันสถานการณ์แนวโน้มดีขึ้น ทำให้ราษฎรบางส่วนได้เดินทางกลับ ยังคงเหลือราษฎรไทยในพื้นที่ดังกล่าว รวมทั้งสิ้น สามสิบ คน โดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก จัดกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอแม่สะเรียง สถานีตำรวจภูธรแม่สะเรียง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอแม่สะเรียง และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตาฝั่ง ช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้กับราษฎรดังกล่าว สำหรับนางเดมีไม่มีนามสกุล บุคคลไม่มีสัญชาติทางทะเบียนราษฎร ราษฎร บ้านแม่สามแลบ ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ได้รับบาดเจ็บ ถูกยิงด้วยกระสุนปืนบริเวณเหนือหัวเข่า ด้านซ้าย กระสุนฝังใน ซึ่งเป็นผลจากการปะทะกันระหว่างทหารเมียนมา และกองกำลังชนกลุ่มน้อย เค เอ็น ยู ได้เข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลแม่สะเรียงแล้ว ซึ่งแพทย์ได้ทำการผ่าตัดเอาหัวกระสุนออก ซึ่งวันนี้แพทย์ได้อนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้ว โดยนัดทำแผลทุกวัน งานนี้โดนแล้ว กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู บุกเผาฐานทหารเมียนมา อีกจุดสไนเปอร์ยิงทหารเมียนมาดับหนึ่งเจ็บอีกสอง ทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กลับมาเผาทำลายสิ่งปลูกสร้างบังเกอร์ และวางกับระเบิดไว้บนฐานซอแลท่า ฐานทหารเมียนมาตรงข้ามบ้านแม่สามแลบ เพื่อไม่ให้กลับมาใช้ฐานที่มั่นดังกล่าวได้อีกต่อไป ส่วนที่ฐานด๊ากวินของทหารเมียนมาตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่งยังคงมีการสู้รบกัน ล่าสุดผลซุ่มยิงระยะไกลสไนเปอร์ของทหารกะเหรี่ยงได้ยิงทหารเมียนมาเสียชีวิตหนึ่งนาย บาดเจ็บอีกสองนาย โดยเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม แหล่งข่าวระดับสูงของ เค เอ็น ยู ได้รายงานว่าทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองพลน้อยที่ ห้า ได้นำกำลังพลจำนวนหนึ่งไปยังฐานซอเลธาของเมียนมาตรงข้ามบ้านแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ทหารกะเหรี่ยงสามารถยึดได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา และได้เผาทำลายสิ่งปลูกสร้างบังเกอร์บนฐานดังกล่าวจนหมด พร้อมกับฝังระเบิดไว้บนฐานเพื่อป้องกัน ไม่ให้ทหารเมียนมากลับมาใช้ฐานซอเลธาและได้มีการปักธงชาติกะเหรี่ยงไว้บนฐานเพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าทหารกะเหรี่ยงเป็นเจ้าของฐานโดยสมบูรณ์ สำหรับความเคลื่อนไหวของกองกำลังทั้งสองฝ่าย ทหารเมียนมากับทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ที่ฐานด๊ากวิน ตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่ง ยังคงมีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง โดยทหารกะเหรี่ยงได้เสริมกำลัง เพื่อยึดฐานที่มั่นดังกล่าวของทหารเมียนมา แต่ยังไม่สามารถยึดได้ ล่าสุดทหารกะเหรี่ยงได้ใช้พลซุ่มยิงระยะไกล ยิงทหารพม่าบนฐานด๊ากวินเสียชีวิตหนึ่งนาย และบาดเจ็บอีกสองนาย สำหรับการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านแม่สามแลบ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ได้มีการตรวจเข้มสำหรับบุคคลที่จะเดินทางเข้าออก เพื่อรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนผู้อำนวยการ ศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมา ด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวเปิดเผยถึงสถานการณ์การสู้รบว่า คณะกรรมการชายแดน ส่วนท้องถิ่นฝ่ายไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ทำหนังสือไปยัง ประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นฝ่ายเมียนมา จังหวัดเมียวดี เนื่องจากที่ทหารเมียนมาได้ใช้เครื่องบินโจมตีทางอากาศต่อกองกำลังกะเหรี่ยงบริเวณชายแดนไทยเมียนมา ด้านตรงข้ามอำเภอสบเมยนั้น ขอให้ทหารเมียนมาเพิ่มความระมัดระวังในการใช้กำลังโจมตีทางอากาศอย่างสูงสุด เพื่อมิให้มีกระสุนระเบิดตกเข้ามายังฝั่งไทย ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายต่อประชาชนไทยที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนได้ และอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศซึ่งที่ผ่านมา โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาที ทหารเมียนมานำเครื่องบินปีกหมุนจำนวนหนึ่งเครื่อง เข้าโจมตีกองกำลัง เค เอ็น ยู โดยการยิงจรวดจำนวน สิบ ลูก และยิงปืนจากอากาศสู่พื้น เป็นชุดๆบริเวณทางด้านทิศตะวันตก ฐานด๊ากวิน ประเทศเมียนมา ด้านตรงข้าม บ้านท่าตาฝั่ง ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง ห่างจากแนวชายแดนประมาณหนึ่งกิโลเมตร และเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที เสียงเครื่องยิงลูกระเบิดไม่ทราบชนิดจำนวนสองนัด ทางทิศตะวันตกของฐานด๊ากวิน ประเทศเมียนมา กระสุนตกห่าง จากฐานด๊ากวินประมาณ ห้าร้อย เมตร และในเวลา ยี่สิบนาฬิกาแปดนาที ทหารเมียนมาและกองกำลัง เค เอ็น ยู มีการปะทะกันบริเวณฐานด๊ากวิน โดยใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงจากฐานด๊ากวิน ไปทางทิศตะวันตกของฐานจำนวน สิบเอ็ด นัด และกระสุนปืนเล็กปืนกล ยิงบริเวณรอบฐานด๊ากวิน ห่างจากแนวชายแดนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร และในห้วงที่ผ่านมา อากาศยานของเมียนมาไม่ได้บินรุกล้ำน่านฟ้าเข้ามาในฝั่งไทย และการโจมตีทางอากาศของเมียนมาต่อเป้าหมายกองกำลังกะเหรี่ยงในฝั่งเมียนมายังไม่ส่งผลกระทบต่อฝั่งไทย และยังไม่ถือว่าเป็นการละเมิดหรือลุกล้ำอธิปไตยของไทย ซึ่งกองกำลังนเรศวรได้จัดกำลังพลลงพื้นที่ทำการพบปะสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่เพื่อลดความตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากเป้าหมายการโจมตีของทหารเมียนมาเป็นกองกำลังชนกลุ่มน้อย เค เอ็น ยู ไม่ใช่ทหารไทย หรือประชาชนคนไทย และที่ผ่านมากองกำลังนเรศวรได้แจ้งให้ทหารเมียนมาระมัดระวังในการโจมตี เพื่อไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในสถานการณ์ปัจจุบัน กองกำลังนเรศวรโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ด และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหก สามารถควบคุมสถานการณ์ได้